ใจข้าวนะคะไม่ได้สนใจขนมนะคะ วันนี้นะคะ แม่หมอนะคะ เลขเต็มตัวเลย
ตอนนี้ตอนนี้จะเอาเลขอะไรนะคะดูนะคะแม่หมอมีเลขเต็มตัวเลย
ตอนนี้นะคะ แม่หมอแม่หมอมีเลขเต็มตัวนะคะวันนี้
กินข้าวแล้วนะคะจะส่งกำลังใจให้กันนะคะ
เอาเลยมามามา
ท่าน
ย่าเอาเอาจากมาอีกอันหนึ่งก็ได้ไข่พะโล้ฝั่งนี้นะ
มาเด็กๆมากินข้าว
ย่าถ้วยละหมดบอก
ของเราค่ะ
ยังอยู่
น้องแก้วไปอยากไปโรบินสันไหม อยากไปซื้อตุ๊กตาไหม
วันนี้เรามีอะไรใช่ไหม
ฮะ
อยากไปตุ๊กตาไหม
ฮะ น้องแก้ว
เห็นเมื่อวานยังกระโดด
อยากไปโรบินสันไหม ไปซื้อชุดเรียนชุดนักเรียนไหม
พี่อ๋อมาพี่อ๋อมาพี่อ๋อมา
เอาส้มไหมซื้อ
เอา
เอาไหม อ่ะ มีป้าคนนี้ซื้อตุ๊กตาให้หนูป้าเอ็มเด้อขอบคุณก่อนขอบคุณป้าเอ็มเลยยังขอบคุณก่อนขอบคุ
เดี๋ยววันนี้พาพาไปเลือกซื้ออีก
ณ
เดี๋ยวไปเลือกให้พี่โอม
ว้า
พี่โฮพี่โฮมเนาะอ่า
ว ใช่แล้ว
เอ็มเอ็มเข้ามาเลยนี่
จะได้เป็นเพื่อนกันมี
ร้านแม่
ค่ะใช่
สองตัวเลย
นะร้าน
แล้ว เป็นแอนนากับเอลซ่าใช่ไหมคะ
อืม
ตา
ชม
โอ้
อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราเอาคลิปสักคลิปก่อนนะครับ
แม่หมออารมณ์ดีนะคะ
วันนี้เรามามาหุ้มมาตูมเขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาเอ่อท้องถิ่นเขาเรียกอะไรนะตุ้มตุ้มโฮมตุ้มโฮมนะครับ
กินเขา
ผู้ไทยมาถามผู้ไทยก่อน
ถามผู้ไทยก่อน
กินข้าวน้ำเดียว
ฮะ
นี่อ่ะ
น้ำเดียวกินข้าวน้ำเดียว
แปลว่า
กินข้าวด้วยกัน
อ๋อกินข้าวด้วยกันนะครับแปลว่ากินข้าวด้วยกันนะครับอืม
อ่ากินข้าวน้ำเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่าด้วย
มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง
ฮัลโหลมีลาบปลา มีต้ม
เฮ้ยลาบปลาลาบปลานี่พ่อทำใช่ไหม
แกงหน่อเรา
ก็อยากไปบอก
ไม่มีเพื่อน
นอเราคือ
รอเราไหม
เนื้อขนมพลอยอ้อนวอน
เราคือเป็น
เป็นพืชป่า
ของเจ้า
น้าถามพี่แอมก่อนว่าพี่
ไปเอ็มให้น้องพลอยไปด้วยไหมเหมือนกัน
ไหมล่ะ
เหมือนหน่ออ้อย
พี่เอ็มให้ไป
นอเรา
ใช่แล้วน้องพลอยก็อยากไปกับเพื่อน
ไม่หน่อเขานะ หน่อ
นิวก็เคยเป็นนะแม่แบบเพื่อนไปอยากไปด้วยนะ
ครับ เอาของเราเองนะครับ
ของเราเอง
เย่ได้ไปแล้ว
โอ้ยนี่นะคะ คือแคบหมู
กัน
น้องแก้วน้องน้องพลอยน่ารัก
หาเพื่อไป แม่งั้นหนูขอเงินหน่อยได้ไหมอ่ะ
แล้วตรงนี้มีอะไรครับ ตรงนี้
แค่หนึ่งร้อยบาท
น้องแก้วอยากไปเหรอ
ตรงนี้อะไรครับเอ๊ะวิทยาอันนี้เรียกอะไร
ว้า ว
นั่งนะคะน้องเอ็ม
ถ้าว่าคนนี้ไป
มีที่มีกี่ที่นั่งนะ
หน่อเราหรือหมอเรา
นั่งได้ นั่งได้ใช่ไหม
อ๋อแล้วไข่อะไรครับนั่น
โอ้
แม่พี่บอกว่ามีเด็กที่นั่ง
ไข่
เหรอ แล้วเราเราไปเราเตรียมตังค์มาหรือเปล่า
เขาเรียก
โอ้มีลาบปลา
ไม่รู้
ลาบปลาต้มปลา
แล้วเราจะไม่ได้ยืมตังค์ย่าอาชีพบอกวันนี้น่ะ
นะต้มเนื้อก็มีอ้าวเด็ดเด็ดเด็ดนะครับ
น่ารักจังเลยก็ก็ก็ยืมไงก็ต้องมาคืน
เด็ดเลยนะครับ
ตังค์แล้วก็มาคืนยืมก็ต้องมาคืน
นี่แล้วว่าไง ไอ้นิวได้ไหม
อะไรเกาะ
ได้ไหม
ได้อะไร
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แม่น้องบอก
ไม่ได้โอ้
มาแม่ มากินข้าว
ใช่
อะไรที่บอกว่า
ก่อน
นี่ก็
น้องมันบอกว่า
อาเที่ยงนะครับไข่พะโล้
ค่ะเที่ยง
ต้มซีนนะครับผม
โอ้ขนม
พ่อตอนไปน้องหลับไหม
หนอหลับแล้ว หนอเราหนอเราแกงใส่ปลาหมึก
หลับรถเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไม่เคยไม่เคย
กระติบข้าวนะไปกินเลยเด้อจ้าไปกินเลย
ไม่เคยกิน นี่หนอเราแกงใส่ปลาหมึกนะครับ
ไปนะ
ยังไม่เคยกินนะครับเนี่ยนะฮะ
แค่หมูแต่ไม่มีตำมะละกอ
ก็มี อ่าบางโจ้อดิศรนะยาชินะครับพี่จันหอมนะฮะ
อ่า
ต้นหอมชาแนล
นิวกับตันนะครับ โอ้นะฮะเป่านกก็มา
ว้าแกงของเราใช่ไหมอ่ะ
แกงหน่อเราเอาชิมดู แกงหน่อเรา
เออแล้วก็ช่างไฟเรานะครับผม
ว้าว
อร่อย
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
นี่ไง
จะได้ชิมวันนี้นะครับหน่อเราเป็นยังไงนะครับ
ผมกินได้ อิ่มไปแล้ว
กินข้าวของมาแล้ว
ตังมาแค่ร้อยเดียวนะคะ
อันนี้เอาไป
หน่อเราเป็นยัง
มา
ชิมมึง
ไง
เพราะว่ามาแค่ลุงเห็นเราก็ไม่พกตังค์เลย
เหมือนหน่อไม้เลย
อืมแบบ
เหมือนหน่อไม้
ใช่ไหมเหมือน
เป็นไงครับวิศวะเป็นไงครับอร่อยไหมครับ
มันเหมือนหน่ออ้อย เหมือนหน่ออ้อย
อะไรอร่อยสุดอะอะไรอร่อยสุดครับ
กินเลยกินเลยตามสบาย
ฮะ
ข้าวเอาแมสออกก่อน
กล้วยปลาอุ้ยเหลือไว้เนี่ยเด้อ
เออ น้ำเรา น้ำเราก็
น้ำอี
อ่า ชมพู่ USA นะครับ เป็นสปอนเซอร์นะ
อ่าอ่าอ่าป้าชมพู่
อ่า
USA นะครับ
สปอนเซอร์ให้ น้ำต่างๆ นะฮะ น้ำคงน้ำเขียวพวกเนี้ย
เนี่ย
อืม
พี่แกเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ
โอ้แน่นอนแน่นอน
แล้วพี่ก็เขาก็จะสั่งไข่มาด้วย
แล้วฮะ
สั่งไข่มาให้เราด้วย
แล้วใครอะไรครับ
ไข่ไก่นะฮะ
อ๋อ
อ่า นะฮะเออให้เราอ่า
นึกว่าสั่งไข่อะไรนะครับ
คือแบบว่าเต็มที่
อ๋อเต็มที่เต็มที่นะ
อ่าเต็มที่นะครับ ช่วยบ้านสายบุญนะครับผม อ่าเสบียงนะครับเสบียงนี้คือพร้อมเลยครับ
อ๋อ
อืม
คือบอกขอให้บอกพี่แกนะครับผม
อร่อยอ่ะ
อืม
แต่พี่แกจัดการให้หมดนะครับ
อะไรนะ
เรื่องเสบียงนะ
พี่สายบุญอยากได้เพื่อนบ้านไหมครับ เห็นว่ามีจะมีโครงการสร้างบ้านให้
เอาทางบ้านให้พี่อ๋อครับผม ใช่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 
โครงการใหญ่โครงการใหญ่
เฮ้ย FC ให้โครงการใหญ่นะนะเออโครงการใหญ่มาก
โครงการใหญ่มากครับ นี่ครับโครงการใหญ่
นะครับก็คือ
จ้า
FC ก็ขอให้บอกนะครับ
เออ
อืม ก็คือฝากดันๆนะช่องชมพู่ USA นะครับผม
ครับผม
อ่า เดี๋ยวแกก็ อ่า ช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับอืม
โคตรเปิดให้ออก
เจ๊บอก
ยังเจ้าไม่มีแรง
อืม
ขอบคุณมากแล้วนะคะฝากกดไลค์กด
ต้องเอาแรงไปไหนหมด
ไม่เป็นไรขอสักคลิปก่อน
ติดตาม
อ่ากินแบบอร่อยอร่อยอร่อยนะ
คือลุงเวลาที่เรากินข้าวส้มตำส้มตำน้อง
มาครับมากินข้าวนะครับ
นะครับผม
นะคะ
อืม
ข้าว
ครับผม
เอาแม่ไม่ขึ้นมากินข้าวเหรอ
อร่อยครับ อร่อย
กินหน่อย
กินโลดกินโลดเลยว่ะ
นอเรา นอเรา
แม่นะ
ผมไม่เคยกิน
โอ้ยนุ่นไก่ย่างก็มีปลาดุกย่างก็มีนู่น
ผมไม่เคยกินนะ จริง ผมไม่เคยกิน
นอเรา
ปลาดุกย่างไก่ย่างโอ
แกงแกง้
ยเรา
โอ
เรา
ไม่เห็น
้ย นี่เต็มเต็มเต็ม
โอ้
เราหิวข้าว
ว้าว
มีไก่ย่างเราต้องโอ้ถ้ารู้ว่า
อืม
มีทั้ง
มีไก่
ครับ
ปลาดุกด้วย
ย่างต้องตำส้มตำเนาะ
ใช่แม่
ใช่
ปลาดุก
ไข่พะโล้แม่แซ่บมาก
ไข่แม่ของแม่เป็นผู้ใหญ่ไหมแม่
แซ่บมากเลยว่ะ
โอ้โห
ฮะของแม่ผู้ใหญ่นั่นแหละ
อร่อยนะครับ
เอามาตอนไหนครับนี่
ของแม่ผู้ใหญ่
ปลาใหญ่เลยนะฮะ
เมื่อสา
มามามือเช้า
โอ้ปลาหมึกด้วยเอ้ยนี่ปลาไอ้ปลาดุกปลา
โอ้โทษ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  มีปลาดุกด้วย
เฮ้ยมีปลาดุกด้วย
ดุกนะครับพี่ว่า
อ่ะเอาปลาไป
ปลาดุกก็มีปลาดุกก็มีเห็นไหม FC อ่าส่งให้แต่เช้าเลย
เอาไปวงนั้นหน่อยครับโอ้โห
โอ้ยพรุ่งนี้
นะครับ
กินกับส้มตำทุกวัน
เอาเอามีมีจานไหมมีจานไหม
หนอพ่อผู้ใหญ่นะครับผมหนอพ่อผู้ใหญ่หนอพ่อผู้ใหญ่
อ่ะกับตันจาน
ผมเห็นปลาดุกแล้วผมคิดถึงส้มตำเมื่อเช้า
อ่า
จานจาน
เลยนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
เนาะ
อ่าแล้วอาจารย์อาจารย์ใหม่ไม่มีปลาดุกด้วยนะครับผมแกะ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 
เมื่อเช้าส้มตำใช่ไหมบ้านนู่น
บ้านป้าคำใส
อืมเห็นป้าไปกินด้วยอ่ะ
อืม นะครับ ก็นี่ฮะ
อืม
อืมส้มตำเราตำไม่ทันแล้ววันนี้
นี่ก่อน กินเนี่ยผมก่อน
โอ้ย
มันมานี่แล้ว
ใช่ใช่
อิจฉาไอ้ไอ้
ต้องใช้ยัง
อะไรนะโครงการพี่อ๋อโครงการใหญ่เนี่ยวิวต้องดูเขาด้วยนะฮะ
อ่ะ
ครับ
โอ้นะ
อ่ะเอ๊ะเอาไป
อ่า
นิวแล้วก็เอาไว้ด้วยเนาะ
FC เห็นความหมายของพี่อ๋อนะครับ เห็นคุณค่าของพี่อ๋อนะครับจัดให้เลยนะครับ
ไม่รู้จะจำมามามากินข้าวค่อยไปสกล ตรงไหนดีนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อย
อ่าแล้วคำนวณ ค่าของค่าวัสดุเลยนะฮะ
อิ่มนี่ก็อร่อย
ว่าจะตกที่เท่าไหร่นะฮะ
ไม่ได้
ถ้าว่ากลับมาไทยเนี่ย ยิ่ง
โอ้ย
อ่า
อันนี้ อันนี้อันนี้
ยิ่งจะเยอะอีกนะ ช่วย
อ่ะกัปตัน
ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ
ครับผม
กัปตัน
โอ้เหลือเยอะ
โอ้
เอาไป
เลย
อีกถุงนึงนะฮะอีกถุงนึงนะครับ อืมไก่ปลาดุกนะครับผม
เอาเข้าเราก็เป็นแบบนี้
โอ้โห
เห็นไหม
น้ำเราไปกินเฉย
มันแฉะบอกย่า
อ่ะ อันนี้
มันแฉะบอก
พี่เอ็มมัน
มันแฉะมันใส่ถุงบอก
โอ้มีแต่คนมาช่วยเลยนะไข่พะโล้มาจากไหนนี่
มาน้ำผมไปกินเฉย
พี่ยาชิ
จ๋า
ไข่พะโล้มาจากไหนครับ
ไข่พะโล้
อ๋อ
แซ่บมากนะคะ
ของแม่พี
แซ่บมาก
อ๋อของแม่พีโอ้น่ารักจังเลยนะครับวันนี้
ของแม่พี
เพราะว่ามาแล้วรู้ว่า
อ่าเจ้าภาพ
เหลือ
เจ้าภาพไข่พะโล้นะฮะ
จะจะมีเพื่อนบ้านมาเที่ยวเยอะนะวันนี้นะมีแขกเยอะนะแขกเยอะก็
อืม
อ๋อก็เลยเตรียมตัว
เลยอ่ะทำมาสมทบ
อ่า เตรียมตัวมาสมทบ
ค่ะ
อ๋อ
นะ
ไข่พะโล้
แซ่บมากนิวการันตี
ครับเห็นไหม นะครับผมแซ่บมากใช่ไหมไข่พะโล้นะ
แซ่บมาก
แซ่บไหมครับพี่อ๋อ
แล้วก็เป็น
ครับครับ
แกงหน่อเราที่ของใครแกงหน่อเรา
แกงโนรานี่ของเพื่อนบ้าน
อ๋อของเพื่อนบ้านอีก
ของพี่เบิ้ม
อ๋อของพี่เบิ้มเป็นแกงหน่อเราโอ้เห็นไหมเนี่ย
ลาปลา
เฮ้ย
เห็นไหม
เพื่อนบ้านพี่ใส่พื้นที่เอง
ก็มีแต่เพื่อนบ้านเท่านั้นนะครับ มาตุ้มโฮมกันนะฮะ
หน่อเหล้ากับแกงก้อยปลาเนี่ยของพี่เบิ้มครับ แล้วก็ต้มปลาด้วย
อืม แล้วกาเออตัวปลาด้วย
ครับผม
อ๋อลาบปลานี่ของฝีมือของพ่อแอดนะครับ โอ้ยจำมุ้ยครับตอนนี้หมดแล้ว
เอาอีพวกคืออิ่มไปแท้ ปลาอีพวกอีพวกอิ่มจืออิ่มแล้ว
อ้าว
ฮะ
ฮะ
ไปทำใหม่เลย
โอ้ได้กินหมด
ไม่พี่นานาไปทำใหม่เลย
อืมกินเก่ง
ลาบปลาแซ่บอยู่นะ
ใจใช่ไหม
ใช่
มันเป็นปลาปลาเขื่อนไงพี่
กลับมาแล้ว เนี่ย
มันเป็นปลาเขื่อนลาบปลาหมดก่อนเพื่อนเลยนะ
เอ อ
ฟังบ่อยจนแบบว่า
ฝีมือพี่นานานะ
หมดแล้ว
แปลได้แล้ว
ต้องใช้ช้อน
เนี่ย
เอออ๋อ
ให้กินเยอะกว่ากันเอา
คนใช้ช็อตเนี่ย
อ๋อ
เออน่าล่ะ
ตามหาแอดมินทั้งวันเลย
ผมอุตส่าห์กินให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
พี่อ๋อ
ตัดสินยาก
เออเออไม่ต้องตัดสินยากใช่ไหม
เออยากใช่ไหม
ไม่ต้องใช้ทนาย
เออ
เออ
อยู่ไหนครับ
ไม่ต้องใช้ทนาย
ไม่ต้องใช้ทนายด้วย
เห็นเห็น
ไม่ต้องใช้ทนายนะ
เห็นพี่เอ็มถามว่าแอดมินแอดมินผมหายแอดมินผมหาย
อืมอะไรฮะ บรรยากาศนะฮะก็เป็นอย่างนี้ฮะ
มึงไม่มึงไม่หมอ
อร่อยครับผมอร่อย
พาคิดถึงน้องโจ้ได้
จ้อง
พี่จันหอม
เนาะ
จ้า
พี่จันหอมกินข้าวตรงนี้มองดูวิวไปด้วยข้างบน
ดูแม่หมอเราจ้องนะคะ
ใช่เห็นเห็นเห็นรูปหัวใจด้วยค่ะเนาะภูเขาเป็นรูป
ไหน ไหน
อืม
หัวใจนะคะเนาะ
มันจะวิวมันจะสวยตรงนี้
ไอแอดมินโต
ใช่ค่ะ
โอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยลูก
ทุ่มโฮมบ่เขาเรียก
ตุ้มโฮมครับ
ขนมไอศครีมบอก
ตุ้มโฮม
ตุ้มโฮมภาษาพุทธไทย
โอ้
มาตุ้มมาโฮมกันมาโฮมมาตุ้มมาโฮมเดียว
ตุ้มโฮม
ถ้าถ้าถ้าเป็นตังเหนือบอกว่ามาตุ้มมาหอมกันนะเจ้านั่นแน่
ตุ้มตุ้มโฮมติดเหลืองพี่ คำว่าตุ้มโฮมติดเหลือง
ถ้ายังหายนะเจ้า
มาลองดู
เอาลองดูลองดู
เดี๋ยว ว่าตุ้มโฮมด้วยกันนะ
เนาะ
วันวันนี้
คะ
ติดเหลืองก่อน
วันนี้อะไรแล้ววันนี้นะ
คือคือผมลองใช้มาหลายรอบแล้วตุ้มโฮมเนี่ย
แปลให้ฟังเพราะว่าเอ็ม
กับคำว่าลุงเนี่ย
เหรอ
ติดเหลืองเลย
ไม่ไม่ดีกว่า
เมื่อเช้า เมื่อเช้าขึ้นไลฟ์คำว่าลุงคำเดียวอ่ะต้องไปแก้เป็นคำอื่นเนี่ย
ชอบตัวไหนอะลูก แรกแรกดูน้องหน่อย
ติดเหลืองเลย
อื
หนูชอบอะไร
เออมันจะเป็นคำที่คำจำเพาะไม่รู้มันเป็นแปลหมายความ
มอืมอืม
อ๋อคุณแนนซี่
หมายว่ายังไง
อืมอืมอืม
เมื่อกี้นี่ก็ชี้ตัวนี้ใช่ไหม
ต้องกินอย่างอร่อยเลยโจ้
คุณแนนซี่นะครับ หายไปไหน
โจ้อะ
อันนี้ปลาคังใช่
นะครับ
โจ้อร่อยไหมทางนั้น
ไหมครับ
โจ้
โจ้
โอ้เช้านี้น้องก็บอกสี่สิบสอง
อร่อยไหมวะลูก
อืม
ปลาตะเพียน
ต้องขอลงไลน์นะคะ
อืม
ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะขอบคุณมากมากๆ
ซื้อของมานะฮะโทรศัพท์อยู่บ้าน.